ดูนะคะน้องฟุก <laughs> ขึ้นไม่ได้ค่ะขึ้นไม่ได้ <laughs> ฟุกชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะดูค่ะดำผุดดำว่ายเลยค่ะ <laughs> สนุกทั้งคนทั้งช้างแล้วค่ะเนี่ย สนุกใหญ่เลยโอ้ยควานเดี๋ยวควานล่วงนะคะเดี๋ยวควานล่วง ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้แม่แอนพามาดูพลายรุ่งอรุณนะคะกำลังจะลง สระการบินไทยนะคะลงอาบน้ำที่สระการบินไทยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าน้องจะเล่นน้ำแรงไหมนะคะ อันนี้พี่ฟุกนะคะ ไปได้ไหมคะควาน ไปได้ไหม
ได้ครับผม
<laughs>
สวัสดีจ้าเร็ว
ดีจ้าก่อนเลยพี่ฟุกดีจ้า เดี๋ยวดู พลายรุ่งอรุณนะคะฟุกฟุกอย่ายุ่งกับแม่นะลูกนะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ น้ำลึกเนาะ อ้าวฟุกอยากลงกับเขาบ้างเหรอเนี่ย พี่ควานไม่ปล่อยลงเนี่ย
ยังไม่ทันได้กินน้ำครับ
น้องฟุกยังไม่ได้กินน้ำนะคะ พาลุงอรุณเอาควานหล่นน้ำสิ <laughs> ดูนะคะ น้องช้างชอบมากเลยนะคะในการเล่นน้ำ ไม่ว่าเชือกไหนนะคะถ้าได้ลงน้ำนี่ดำผุดดำว่ายตลอดเลยค่ะ <laughs> ควานบอกว่าจะตกแล้วนะคะน้องจะเทควานลง เล่นแรงนะคะดำผุดดำว่ายแรง ช่วงเย็นๆนี้นะคะหมู่บ้านช้างนะคะ จะนำน้องช้างมาลงเล่นน้ำสระนี้ประจำทุกวันเลยนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดอยากเห็นน้องช้างลงเล่นน้ำนะคะมาดูได้นะคะมีทุกวันมีทุกเชือกเลยนะคะ จะมาลงอยู่นี่ทุกวันเลยค่ะ
ก็ถึงหรอก
พลายรุ่งอรุณนี่อายุกี่ปีแล้วคะ
7 ปีครับ
เท่าไหร่นะ
12 2
12 ปีนะคะ เย็นทั้งช้างเย็นทั้งควานเลยนะคะนะ <laughs> เอามือขึ้นมาหายใจนะคะมือ งวงช้างนะคะ พี่ฟุกจะลงไหมเนี่ยพี่ฟุก
กินน้ำก่อนครับ
กินน้ำก่อนนะ เล่นอย่างสบายใจเลยนะคะเนี่ย
เก็บได้หางตัดมันเก็บได้ กล้าไปบ่
ดูนะคะธรรมชาติของช้าง กับน้ำคู่กันจริงๆค่ะ
เจน เจน เอ้ย
ดูนะคะเขาแกล้งพี่ควานแล้วพี่ฟุก เดี๋ยวพี่น้องฟุกก็จะลงใช่ไหมเดี๋ยว แม่แอนก็จะถ่ายเหมือนกันนะคะ ดูพายลูกอรุณก่อน
กล้าบ่ล่ะ
เป่าดูสิ ไม่เป่า
กล้าบ่ล่ะ กล้ากะมา
สนุกใหญ่เลยโอ้ยควานเดี๋ยวควานล่วงนะคะเดี๋ยวควานล่วง เสียงร้องด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะน้องฟุกก็จะลงน้ำแล้วพาลูกอรุณก็ขึ้นไปแล้วนะคะต่อไปถึงคิวน้องฟุกนะคะ เอาลงเลยค่ะน้องฟุก ฟุกลงน้ำแรงมากเลยนะคะ <laughs> สงสัยชอบนะคะ <laughs> ทิ้งควานแล้วค่ะทิ้งควานแล้ว ลอยไปกลางสระเลยแม่ฟุกไปเลย <laughs> ไปแล้วค่ะ ลอยไปแล้ว ฟุกชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะดูค่ะดำผุดดำว่ายเลยค่ะ <laughs> สนุกทั้งคนทั้งช้างแล้วค่ะเนี่ย แม่ดูยังสนุกด้วยเลยนะคะเนี่ยเอ้ย ช้างเพศเมียช้างเด็กนะคะชอบน้ำนะคะ เป็นไหนหัวเป็นไหนเราเห็นแต่ตูดลูก หัวเป็นไหนหัวโผล่มาที่จ้า ทำพูดดำบ้าอยู่นะคะน่ะ <laughs> หัวไม่มีอ่ะ ดูนะก็ทิ้งตัวนอนนานมากเลยนะคะ เห็นแต่ขา <laughs> จ้าเอโผล่มาแล้ว พี่ควานล่วงแล้วนะคะนะ พี่ควานล่วงจากคอแล้วค่ะ ดูนะคะน้องปุ๊ก <laughs> ขึ้นไม่ได้ค่ะขึ้นไม่ได้ <laughs> สนุกใหญ่เลยเนาะพี่ปุ๊กเนาะ หนูตีละกาแล้ว โอ้เล่นน้ำได้สนุกจังเลย ไม่ต้องบรรยายเลยนะคะ ดูแบบภาพก็รู้ว่าเขาสนุกมาก พี่ควานจะล่วงหลายทีแล้วค่ะ ลอยฝั่งนู้นอีกแล้ว เกียกกิ้งเลยนะคะดูนอนอีกแล้วทิ้งตัวลงนอนอีกแล้วนะคะ ไม่สนใจเลยว่าน้ำลึกไม่ลึก <laughs> พี่ควานตกอีกแล้วค่ะ ไหวไหมพี่ควานไหวไหม ทิ้งตัวลงนอนอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยโอ้โห พายรุ่นอรุณยังไม่เล่นขนาดนี้เลยเนี่ย เราเป็นสาวนะลูก ไม่ขึ้นนะคะเนี่ยไม่ขึ้น <laughs> พี่ควานจะให้ขึ้นแล้วค่ะแต่ไม่ขึ้น มีโมโหใส่ด้วย <laughs> ไม่ยอมขึ้นค่ะ น่ารักเชียวเลยพี่ฟุกของเรา ดูนะคะพี่ควานโก้จะเอาขึ้นได้หรือเปล่านะคะ <laughs> เทพี่ควานอีกแล้วค่ะ ไม่ขึ้นค่ะงานนี้ขอเล่นต่อก่อนเนาะ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ไม่ต้องมาเป่าเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเปียก <laughs> เอาเป่าโชว์สิ <laughs> ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าพี่ฟุก ค่ะขอบคุณค่ะ